วิธีการเปิดปิดหน้าจอโดยการเคาะหน้าจอสองครั้ง เปิดปิดหน้าจอโทรศัพท์มือถือเราจะไม่ใช้ปุ่มด้านข้างอีกต่อไปแล้ว คลิปนี้จะพาไปทำการตั้งค่าเปิดปิดโทรศัพท์มือถือด้วยการเคาะหน้าจอสองครั้งสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้ตั้งค่ายังไง ตั้งค่าตรงไหนตามมาค่ะอันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Samsung ให้เราแตะเข้าไปที่แอปการตั้งค่าในโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะคะเข้ามายังหน้านี้แล้วนะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วไปที่หัวข้อคุณสมบัติขั้นสูงแตะเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่การเคลื่อนไหวและท่าทางแตะเข้าไปได้เลยค่ะ พอเข้ามายังหน้านี้นะคะ ให้เราไปที่หัวข้อสามหัวข้อด้านบนตรงนี้นะคะ หัวข้อที่หนึ่งนะคะ ไปที่ยกขึ้นเพื่อปลุกนะคะสำหรับใครที่ปิดเป็นแถบสีเทาไว้ ให้ทำการเปิดเป็นแถบสีน้ำเงินเหมือนในคลิปไว้นะคะ ถ้าเราโยกสวิตช์เป็นแถบสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ หมายความว่าถ้าโทรศัพท์ของเราวางอยู่และเรายกขึ้น เขาก็จะเปิดให้เราเองโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องเปิดปุ่มด้านข้างเลย หัวข้อต่อไปนะคะ แตะสองครั้งเพื่อเปิดหน้าจอนะคะสำหรับใครที่ปิดเป็นแถบสีเทาไว้นะคะ ให้ทำการโยกสวิตช์เป็นแถบสีน้ำเงินเหมือนในคลิปได้เลยนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเราโยกสวิตช์เปิดเป็นแถบสีน้ำเงินแบบนี้ เวลาจะเปิดหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราก็ให้เราเคาะหน้าจอสองครั้ง แล้วหน้าจอของเราก็จะเปิดขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดปุ่มด้านข้างเลยนะคะ มาต่อที่หัวข้อที่สามนะคะ แตะสองครั้งเพื่อปิดหน้าจอนะคะสำหรับใครที่ปิดไว้แบบนี้นะคะ ให้โยกสวิตช์เปิดเป็นแถบสีน้ำเงินเหมือนในคลิปไว้นะคะ ตรงนี้หมายถึงว่าเวลาเราโยกสวิตช์เปิดเป็นแถบสีน้ำเงินแล้วนะคะ เวลาเราปิดหน้าจอ เราก็แค่เคาะหน้าจอสองครั้ง หน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราก็จะดับลงโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปปิดปุ่มด้านข้างเลย หรือว่าไปตั้งค่าปิดหน้าจอใดๆเลย การเปิดปิดหน้าจอด้วยวิธีการนี้ ก็จะเป็นวิธีที่รวดเร็วและสะดวก อีกอย่างก็เป็นการถนอมปุ่ม power เปิดปิดด้านข้างของเราไม่ให้ชำรุดเร็วนะคะ วิธีการนี้ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วกดปัดหน้าจอออกไปได้เลยนะคะ จะพาไปล้างไฟล์แคชไฟล์ขยะในแอปการตั้งค่ากันค่ะ กดค้างไว้ที่แอปการตั้งค่าแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็จะมี pop-up ทางลัดเด้งขึ้นมานะคะ ให้เราแตะไปที่ตัว i หรือข้อมูลแอปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะสไลด์หน้าจอขึ้นไปแล้วไปที่ที่จัดเก็บข้อมูลได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะไปที่หัวข้อ cache นะคะ ไฟล์ cache ไฟล์ขยะในแอปการตั้งค่าก็จะมีอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ เค บี ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่ลบ cache ได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการลบ cache เสร็จตรงนี้นะคะจำนวนไฟล์ขยะของเราก็จะลดปริมาณลงนะคะ การล้างตรงนี้ไม่ส่งผลต่อข้อมูลใดๆในแอปนะคะ สิ่งที่หายไปคือไฟล์ cache ไฟล์ขยะที่สะสมอยู่ในแอปการตั้งค่าเท่านั้นค่ะ มิฉะนั้นอย่าลืมขยันเข้ามาทำการล้างบ่อยๆนะคะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ